บทที่14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอการสามัญพระขวารสเกสสวิหะเลติกปีแล้วพุทธสมิงมหาวเนี่มหาตาพิโกสกินะสติมัจจะม่เตยพิโกสตีเฮสไปเฮว่าอาลาเฮตยเฮทัศนีแตโลกาาตุยิเทวตาเยปุยนสเทวิบ่ายตาหงุนตีพระขวันตังศาสนายาพิฆุสังกัญจะอาณาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานันเทวานัง อาตัดทโฮสีอายังโขภักวาร์สักเกสุวิหารนาติกปีและวัตถุสมิงมหาวิเนมหาตาพิโกสเกนาตนิงมาจามติหิภะคิโคสติเหตุอเพเหวะลานติเหตัสติจารุกัตตุหิเทวตาเยปุยนาเซเมาตอนนี้ปฏตังโหนติภพัวันตันทัศนายาพิโกสังกัญจายานุนัมยามปีเตนาภักวาเตนุปัสสังกเมยญามะอุปัสสากมิตวาภักวาโตสถิติกิปเจกะหาถาภาเสยมติอตาญโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามะภระละวาปุริโสทางมิชิตังวาผาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาผาหังสาวาเเสสุท พระวัตโตปุระโตปะตุระหังสุอาทขโตาเทวตาพระวันพระกวัตตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังที่ตาโขเอกาทเทวตาพระวัตโตสันติเกอีมังค่าถังอภาสีมหาสัมมโยมปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมมหาอีมังธรรมสัมมยังทักขีตาเยวะอปาราชิตสังคันติราโขอปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอีมังค่าถังอภาสีตัตตะละพิกาวโสมาทาหังสุจิตตังอัตโนชุกอุชุกกะ มากังสุสารถีวะเนตานิคะเินตวาอินทริยานิลขันติปันทิตาติอธะโขอปราเทวตาภระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเจตวาขี่รังเจตวันปรีขังอินทขีรังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทธามิวะเวลารจคุมาสุทันตาสุสุนาคาติอธะโขอปราเทวตาภระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตคามิสันติอภายญาภูมิปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังเปรย์ปะละ บาลีป i, ูเลสัตต <c oughs> ิติราตโขภาคาวาพิขุอัมันติสียปุรินาพิคาเวเทสัสสุเรากระทาตุถูเทวตานิสตาติตอนนี้ปฏิตาโหนตีภาค ฐาคตังทัศนายาพิคุสังคัญจะเยปิเตพิคเวเอหเฮสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพคะขันตานังเอตปาระวายยวะเทวตาสันิปยิตาอเฮสุงเสยยถาปิมายะหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพรวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพคะขันตานังเอตปาระวายเยวะเทวตาสันิปยิตาอรวิสันติเสยยถาปิมายะหังเอตระหิอาจิกิสามีพิคเวเทวกายานังนามานิเกจิขิสามีพิคเวเทวกายานังนามานิเทสิษฐสามีพิคเวเทวกายานังนามานิตักส ทุกังมานัสกิมานะศิกาโลถธะพาสิสามาติเอวามแพนเตติเตติโคเตพิคูพักวะตูปัสโสสมภควาเอตัทธวโจะสีโลกามุตุกสามิยัตถาภูมิมาปะหัสิตาเยสิตตาคิริทขับพลังปะหิตตตาสัมาหิตาปุถุสีหาวัสสลีนาโอโรมะโลมะหังสาวิสัมพุโนโอทาตามานะสาสุทาวิสันนัมนาเวลายาทิยโยสศ พิยโยปัญจัสเตยัตตาวะเนกาปิละวัทเวตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสะเสนและเตเตวากายะอภิการตาเตวิชานาถาพิฆวะเตจะอาตปะวะกัลุงสุตตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมนุสานาทสนังอะเปเกตตตะสตามาทักคงสหัสสังอาัาสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานาทสูงอะเปเกนาตมัทคุนทิสาถพาพุทธอาหุง กัจัดสภรภพิยาย่าววิเกวานะจัคูมาตะโตอมตายิสัทธาสาววเกศตาเนะเตเทวกายาอภิการตเตวิชานาธาพิกโวเยวมขงการจี้สามิกิลาหีอนุปุพพะโสสัตตาสหัสสาวะยัขายโฮมากาปีละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสัตตินโมทัมนาภิกามมุภิคุณังสมิติวันนงะทธาสหัสหาเฮมาวัตายัขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตตินโมทัมนาภิการมุภิคุนังสมิติงวันนางสัทธาคิลาติสัสสาสหัสสาะยั ยขานนะต่วันนี้โนอิทิมันโตจุติมันโตวันนัวันโตยัสสติโนมรดม a r m a ปีกามุงพิ่ขุนอัศมิติงวัานังเอสามิตตาปัจจสตายกยขานนะต่วันนี้โนอิทิมันโตจุติมันโตวันนัวันโตยัสสติโนมรดม a r m a ปีกามุงพิ่ขุนอัศมิติงวัานังกุมพิโรราชักขยีโกเวบุลัสสิเวสานังพิยโยสะนังสัตสหสังยขานัง ไปยึดปราสาสติยกุมพิโรจราชค اه ิโกโสปะขะสมิติงวนังปุริมจัติิสังราชทัตตะลอดปรสาสติขันธพันธนางอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตาสาภระห่าวุฒิรามามหาพลายิเทวันโตชุติมาโตวันนังวันโตยาสสสิโนโมทามนาณาภิกามูพิขุนักสมิติงวนังทักขิณจัติิสังราชาวิรุโหตปรสาสติกุมพันธ์นังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตาสาภระห่าวุฒิรามามหาพลา อิทมันโุติมัณโตวันาวันโตยะสตสินุโมทมนาภิการมงพิคุนงสมิติวนนงปจิมัจจทิสัราชาวิรุวิวิรูปขบภาสาสตินาคานางธิปฏิมหาราชายสิโสปุตตปิเตสาพระหาวินทมามหาภราอิที่มันโลชุติมัณโตวันาวันโตยะสัตสินุโมทัมนาภิการมุงพิคุนงสมิติวันนางมุตนจัติสัราชากเวโรตัสาสติยขานังธิปฏิมหาราชายสิโสปุตตาปิตสพระหาวินทมามหาภราอิทีมัณโลชุติมัณโตวันหนทาว ปูนิมาธิสังทัตตาลโถทักกีเนนัววิรูหะโกปุปชีเมนวัวิรูปโคโกเวโรุตาะทิสังจตะตโลเตมหาราชาสามันตาจาตโลท,ทิสาทัตลาม,มาณาอัางสุว่านิกะปิละวัทเวเตสังมายวินโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายาคุเทนทูเวเทนทูวิภูจาว,วิพุพตโตสหาหะจันทานุกามาเสธโถจากินุมันทูมิิมันทูนนทจะปานาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจามาตาลิจ,จิตตปเสโนดจักขันทอโผนนโรราชาชนโนสะโภ อาคูปัญจสิโคเจวะอติมพารูสุริยะวัชะษาเอเตจันเยจราชโนคันทภาสหรา,าชุพิโมธามนาอภิกามุพิคุณสมิติงว่านางอาถาโคนาภาษานาคาเบสาราสหาทันตัญกาการพรลัสตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตรัทธาจะอาคูนาคายาสัสิโนโอเอลวานโนมหานาโคโซปะขา,าสมิติวนางเยนาคาลาเชสหะ สาหารันติที่พาธิชาปักขีวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวะนะมะนะปะตาจิตตลสุปนาอิติเตสนามังกพยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมะมะกาศิพุทโธสันนะหาหิวะวาจาอุปะวะหายันตานาคาสุปนาสุรานาะ สารณะมังคังสุพุทธังชิตาวัชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาพาตาโลสวัส,สาวาสเสเตยิทิมันตโตยะสัตสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคณาสาเงวาจิตติสุจิตติจ่าปะหาราโทนมูจีสหะาจาทัญจ่าพระิปุตตานางสัเพเพวโรจามาน,นามกาสันในหิตวาลพาลิงเจนางลาหุพุทธะมุปาขมูสามารถโยธานีพันธันตีพิคุนาสาัสมมติงว่านัง อาโปจเทวะปฐาวีจเตโชวายุตหาขมุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสโมจายัสสาสหาเมตตาคโนนากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเตทัศธาสัพกะทัสเตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตจุติมาโตวันนาวันโตยะสัสสิโนมุทาวันนาภิกามุงพิคุนอัศมิติ์วันังเวทูจเทวาจธาลิจเตวะสามาจเตวยะมากันทัศสุปานิสัตเทวาะธนัมาคูปุรักิตาสุริยะสุปานิสัตเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขัตตานิปุรักิตตวาอาคูมันทวราหกาวสุนา ปาขาปุรินทัตโธทัเสธเตทัตธากายาสะเพนะนาตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตวจยะยะติโนโมทามานาภิกามุวิขุนัสสมิติงวันังอาถาคูสหภูเทวาชัลามคิสิการีวะอริทักกาจลาโลชาจั่อุมาปุพหานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจั่งอจุตตาจั่งอเนชกาสุเลยญาติลุจิลาอาคูอาถาคูสาวะ ว่าสาวะเนสีโนท่าเสเตทัาสทากายาสะเพนนานัตตะวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนางสมิเติงว่านังสามานามหาสามนามนุสสามนุสุตตะมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมณุปทุสิกาอาถาคูปถั่ยโยเทวาเยจารโยจิตาวาสิโนปาลคามหาหภาลคาวาคูเทวายะสัตติโนท่าเสเตทัาสทากายาสะเพนนานัตตะวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนางสมิเติงว่านังสุกากะลุมะอาลุนาอะโมา หาลคชานิสการจ迦雅ส提诺ท่านายาอาชาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติเศรษฐีนะสทากายาสะเพนะนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนวันโตยะสติโนมูทัมนาภิกามูพิหุนะสมิติงวันังเกมิยะสุเสตายามาคาทากายาสัตสีโนสัมิตกะลามาเศฐาโชตินามาจัอาสวา นิมราลติโนอาคูอาธาอาธาคูปานานิมิตาทัทเสตเทธากายาธาเพนะนาตะเวนิโนอิทิมนโตจุติเหมือนโตววันหนาวันโตัวเสติโนมมทามานาวิกามุกคุณวะสรีมิติว่านังสันเทเตเทวานิกายาสภเพนะนาตะเวนิโนอิทนามันวะเยนะอาคัดชงเยจันเยเศจษฐิสาสหะปาวุชชาชาติมัคคีลังโอขาตินะมานาสวังทักเขโมขัตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปะละมัตโตจ่าปุตตาอิทิมาโตสหะตะนังโกมาโรติโสจ่าโสปาขัสาสมิติว่านังสหัสสาภัม พามาโลกานางมหาพามาราิต oh ah ิแทติปูบาโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสิโสแทเสตถาอิสระอาคูปเจกาะวะสาวัตติโนเตสันจะมานะโตอาคาหานิโตปริวาริโตเตจะัพเพอภิการเตสินเทเทเวสพามเกมมลเสนาอภิการามิปัสสังกะหัตสสะพันธิยังเอธาคันหัตถะพันธาถาราเคนาพันธาวัตถุโวยมตาปริวาเลถามาโอมุจิฐะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนาง นางอเปสยิปานินาตะละมาหัตจ,จะสลังกัตาวะาเพระวังยัตถาปาวุสโกเมโคนหะนันโตสาวิชุโกตาถาโสปัจุทาวติสังกุตโออาศยางวาเสตันจะสภะอภิยายะาวะาวาิศตาวะนะจกคูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสัสนรละเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาภิขโวเตจะอตปามัตตลูสุตวะพุทธศาสานาเวตาลาเคหีปะก,กามงในสังโลมปีอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพระยาติตามะ ตายสัตสิโนโ,โมทันติสหภูเตหิสหาวกาเตชะเนสุตตาเติบทที่ที่สิบหมงคลจักรวาลใหญ่สิริธีปติมติเตโชชายะสิทธิมหิตที่มหาคุณาป่าละมิตะปุญญาธิการัาสสะสัพันตลายะนิวาละนะสามาัตทัสสะภระควโตวอรหะโตสัมมาสัมพุทธะทวัติงสามาหาปุริสลักขณานุภาเวนะอาศิตยาน,นุภายัญชานาน,นุภานะ อัฏุตตะละสะตะมังคลานุภาเวนะฉัพพันนาล่างสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสศปารามิตานุภาเวนะทัสศอุปารามอุปปารามิตานุภาเวนะทัสศปารามัทธปารามิตานุภาเวนะสีลาสีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทังนุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาว เวนะจะตูราศีสิหาสธรรมขันธานุภาเวนะนาวโาลกุตตะธรรม,นา,นะรมานุภาเวนะอัถังขิกามคานุภาเวนะอัถาสมะปตติยานุภาเวนะชาพิยานุภาเวนะยาตุสัญจานานุภาเวนะทัสสภลายนานุภาเวนะ สัพพัญญยุตตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาลิตานานุภาเวนะรัตนตาญาสาลานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกาโสกูปัฏฐาวะทุกขโทมานะสุปายาสาวินาสันตุพัพสัพพะอันตรายาปีวินาสันตุสัพสัพพะสังกัปปาตุยหังสามินันตุทีคายุตตาตุยหังโหนตุสัตตาวะชีเวนะสามังคีโกโหตุสัพพธาอากาสัพปะพัตตะวะนาอัมภูมิคังคังมหาสามุทาอัน อารักขกาเทวตาสธาตุมเหออนุรักษันตุพระวัตถุสัพพมังคลารักษันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวัตุเตพระวัตถุสัพพมังคลารักษันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวัตถุเตพระวัตถุสัพพมังคลารักษันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวัตุเตนักขัตย์ยข้าพูตานังบาลีวานละนาบาลีปาริตัสานุภาเวนะทานตะวันตะักดิ์วัฒเวนะขัตตยาข้าพูตานังปะกาศเนี่ยว่ปะกาศนิวารณานา ปาริตตสานุภาเวนะหัตถวายเตสังอุปเทเวะนะขัตยะขับภูตานังประประหานิวานานาปาริตตสานุภาเวนะหัตถะวายเตสังอุปเทเวบทที่16พัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานะวาคะเมยยะนะ ปฏิกังเขอ,อนาคตังบุคคลไม่คมคำนึงสิ่งสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่คนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาตธาทตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอ,อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็น,นละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปจ,จุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามะมะนุพะลูหะเย,ยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมยานไม่งอนงอนไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นชื่ะเจริญในธรรม จเจริญทรรนั้นเนื่อเนื่อง,อง,องให้ปโปรงเถิดอาเชวากิจจะมาตะปังโกชัญยามะละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหนะหิโนสังขางรันเตนะมหาเสน,นะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสน่นาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตามะนะ มะตันทิตังตังเวพัตเทกรัโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติข้ามุนีผู้สงบย่อมเรียกบ,บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยงขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทที่เชฟเอภินหานปัจเจเวขนาปาธา ชาลาธโมมหิพลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ประยาทิธรโมมหิพระยาทิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหิมนาภาโววินาภาโวเราจะละวินไปต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดผ้าแต่ของเราเขาเจริญจะเท่าที่สิ้นไปกรรมสักโวมหิกรรมทายจะโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมิดมีกกระษ กลยานังวาปะปะกังวัสศายาโยธาภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหีหิอภิธาอปัจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ